มีแต่เงินให้ทุกคนนะ เข้าใจปะ
ครับ
วันนี้คนที่มาร่วมพิธีอะขอให้ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ด้วยด้วยบารมีแห่งความศรัทธาที่เราศรัทธาในพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์เราบูชาพระพุทธเหนือเศียรเก้า แล้วก็เทพเทวาก็คือมหาพระมารดามหาบารมี พระมารดาทุรคาเนี่ยนะ ที่มาสถิตที่นี่ด้วย ก็เป็นที่เรียกว่าที่ตั้งแห่งการสร้างกรรมดีที่นี่ แล้วก็บารมีแห่งศรีนาคา คือท่านให้ตั้งชื่อว่าถ้ำศรีนาคา ก็คือบารมีธรรมแล้วก็บารมีเทพ มีทั้งธรรมะ แล้วก็เทพเจ้าปกปักรักษาตรงนี้ และที่ท่านมาบอกในนิมิตแม่แล้วก็ณขณะนี้ท่านให้บอกทุกคนนะ ว่า วันนี้ที่ได้สร้างร่วมกัน ก็คือการสร้างกรรมดีแล้ว ทุกคนมาถวายดอกไม้ผลไม้ของบูชาต่างๆ เนี่ย เป็นบุญแล้วนะ ทุกคนได้ทำบุญร่วมกันนะ
ครับ
เพราะว่าทำให้กับเบื้องบน เนี่ยซื้อของซื้ออะไรมาต่างๆ เนี่ยนะ แล้วก็เดี๋ยวพอทำพิธี ท่านให้แตะ
เห็นอะไร
ลูกแก้วสีเหลืองนะทำไมท่านต้องให้เป็นสีเหลืองทองก็คือว่าอยาก
อ๋อ <chuckles> มันมันเป็นลายๆ
มอบเงินทองให้กับทุกคน แล้วก็ท่านจะให้แม่ทำอันเนี้ยบวงสรวงด้วย มีลูกแก้วอยู่ในนี้นะ เป็นมงคลนะ แล้วกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนะ แจกให้ทุกคนกลับไปนะ
แล้วคนที่มาไม่ได้เอาเอาให้อันน้ำหา
เออ แม่แจกหมด แล้วก็มีแบบนี้ที่ที่ต่างหาก อันนี้มีกระเป๋าต่างหาก แล้วแบบนี้ต่างหาก ไปฝากกันได้นะ แต่คนหนึ่งห้ามเกินสองนะ
ครับ
ให้ให้ครบทุกคนก่อน ถ้าเหลือเราค่อยแบ่งปันนะ
ครับ
อย่าโลภนะ ต้องแบ่งปัน อืม